อุ้ย
ไม่โดนเลย
อ๋อ <laughs> โอ้ ฟังหน่อยฟังหน่อย อุ้ย เรียบร้อยครับผม
อ่ะและนี่นะครับคือคำอวยพรปีใหม่จากพวกเราสองคนนะครับนะนะหนึ่งสอง
สองสาม
ยิ้มเยอะๆนะครับ
Happy New Year ครับ จุ๊บจุ๊บ
คำอวยพร
ก็จะจุ๊บจุ๊บอะทำไมอะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ